แล้วจ้า
ครับ ขบวนสองห้าแปดนะครับมาในเวลา
รถสองเก้านะครับ
เอ้ยสองห้าเก้านะครับมาในเวลา
รถไม่ยอม
เอา โอ้โหย กดเลื่อนจอไม่ได้นะครับ ที่ดูเวลาน่าจะเสีย สี่โมงสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ
เก้านะครับสองเก้า
โอ้ย
หัวยิกทั้งหัวยิก มาอย่างเร็วเลย มาอย่างเร็วเลย ครับ จี เค อ่ะสี่ตัว
ครับ สี่ศูนย์หนึ่งหก รับอันตอมนะครับไว้ จี เค ครับ สองห้าเก้านะครับธนบุรีน้ำตก ก็ไม้กั้นก็ลงสี่โมงสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับรถล่าช้า